ที่ห้องประชุม Resident โรงแรม Riverside แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคจัดการประชุมใหญ่สามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 โดยมีสมาชิกพรรคและว่าที่ผู้สมัครสสจากทั่วประเทศจำนวน 530 คน เข้าร่วมประชุม พร้อมทั้งชูนโยบาย 14 ข้อดังนี้ 1. การจัดที่ดินอยู่อาศัยทำกินของประชาชน การปฏิรูปการใช้ที่ดินของรัฐ แก้ไขปัญหาแนวทับซ้อน ที่ดินทำกินร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2. บัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย 3. เรียนฟรีจนจบปริญญาตรี และยกเลิกหนี้กยศ.พร้อมสนับสนุนภาคการศึกษาจ่ายตรงให้มหาวิทยาลัย 25,000 บาท ปีละ 2 การศึกษา เป็นเงิน 50,000 บาทต่อคนต่อปี 4. บำนาญประชาชน 3,000 บาทต่อเดือน 5. เบี้ยผู้พิการ 3,000 บาทต่อเดือน 6. ยาเสพติดเป็นศูนย์ โดยตั้งเป็นวาระแห่งชาติ และบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีบทลงโทษที่รุนแรงทั้งผู้ขาย ผู้เสพ ผู้สนับสนุน รวมทั้งผู้รับประโยชน์ทั้งข้าราชการและนักการเมือง 7. ปราบทุจริต พิชิตคนพาล อภิบาลคนดี คืนงบให้ประชาชน คือการปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบ นำงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาในด้านต่างๆ 8. ปฏิรูปตำรวจ เพื่อประชาชน กู้วิกฤตศรัทธาตำรวจ อาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ 9. ปฏิรูปกองทัพ แก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม คือยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ลดขนาดของกองทัพ ยกเลิกศาลทหาร ย้ายกองทัพออกจากกรุงเทพมหานคร 10. เก็บอาวุธหยุดความตาย คือนำปืนออกจากมือของประชาชน คืนสู่รัฐ ปืนถูกกฎหมายรับซื้อคืน ปืนผิดกฎหมายนำมาให้รัฐไม่มีความผิด และหลังจากนั้นใครมีอาวุธปืนครอบครองต้องลงโทษอย่างรุนแรง 11. สร้างเขื่อนเพื่อการเกษตร ป้องกันปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง 12. น้ำมันไฟฟ้าราคาถูกสำหรับประชาชน เช่นการทวงคืนปตท.ให้กลับมาเป็นของประชาชนที่ไม่แสวงหาผลกำไร 13. เสริมสร้างประสิทธิภาพกองทุนหมู่บ้าน และ 14. แก้ไขปัญหาประมงไทยอย่างยั่งยืน